สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับพี่ข้าวพาฟิตวันนี้พี่ข้าวจะพามาทำ ชาเล้นจ์เซอร์กิตเทรนนิ่ง ค่ะ ซึ่งดีต่อสุขภาพค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ